นี้จะ พามาดูลายบุฟเฟ่นะคะของ ที่พักที่เราพักเมื่อคืนนี้นะคะโรงแรมหงวิไลนะคะเผื่อจะเป็นตัวเลือกให้ทุกคนที่จะมา
ได้บุญนะคะ
หลวงพระบางอะค่ะ ได้เป็นข้อมูลกันนะคะ
กินนี่ก่อนกินกาแฟไปชงเลย
จะเป็นชากาแฟ ไม่ขึ้นห้องแล้วสรุปว่างั้น
เดี๋ยวขึ้น
คุณการจะขึ้นไปก่อนก็ได้นะ
ยังเดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อน
ขอกินกาแฟสักครู่
เอาด้วยนะ
นี่ก็จะ ขายนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
ขายหรือหยิบได้
ใช่ อันนี้ขายค่ะอันนี้ขาย <laughs> อันนี้ขายค่ะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำดื่มที่
อ๋อนี่ไงแก้วอันนี้
ไม่ชานะคะก็จะอยู่นี่นะคะ
เอาตัวเจ้าใส่
เนี่ยค่ะจะเป็น โหลแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ภายในห้องอาหารนะคะ มีขนมปังปิ้ง มีไส้กรอกมีแฮม นี่คืออะไร มีออมเล็ต ไข่ดาว น่าจะเป็นไก่ อ๋ออันนี้หมูน่าจะใส่ข้าวต้มหรือเปล่า แล้วก็มีข้าวผัด ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7:30 หลังจากที่ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ ไปเดินที่ ริมตลิ่งแม่น้ำโขงนะคะ ด้านหน้าของการนะคะก็จะเป็นโซนข้างบนนะคะจะเป็นโซนที่พักของการเมื่อคืนนี้นะคะ คือตอนแรกคิดว่า มาพักที่ในเมืองแล้วก็ที่พักติดถนนแบบนี้นะคะ กลัวว่าจะเสียงดังนอนไม่ได้แต่เปล่าเลยค่ะคือมันเงียบมาก มันเงียบมากแล้วก็ ด้านล่างนะคะชั้นล่างค่ะก็จะเป็นในโซนของห้องอาหารนะคะที่เป็นรายอาหารที่การถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนทางซ้ายมือนะคะประมาณสัก20 เมตรอะค่ะก็จะเป็นตลาดเช้าหลวงพระบางนะคะแล้วก็ เดินไปอีกประมาณ3แยกอะค่ะ3แยกข้างหน้าก็อีกประมาณสัก 40-50 เมตรอะค่ะก็จะเป็นแนวของแม่น้ำโขงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดู คาเฟ่อเมซอนนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรม ที่เราพักเลยนะคะ รอรถสักครู่ รถผ่านมาพอดี นี่นะคะป้าย นี่ค่ะ นี่คาเฟ่อเมซอน หลวงพระบางนะคะ คนไทยจะ คุ้น กับคาเฟ่นี้นะคะ บรรยากาศที่นี่คือ ตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศของหลวงพระบางนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมหงส์วิไลที่เรา พักเมื่อคืนนะคะ เห็น เต็นท์ผ้าใบเล็กๆฝั่งตรงข้ามนะคะนั่นนะคะก็คือ หลวงพระบางไนท์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไป เก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้า เพื่อที่จะไป พักที่อื่นต่อนะคะ ก็ฝากติดตามกันในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะพาดูบรรยากาศโดยรอบของ โรงแรม หงส์วิไลนะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆโรงแรมหงส์วิไลนะคะ สามารถจองผ่าน Agoda ก็ได้ อันนี้ก็เป็นรถตู้ VIP ของคณะเรานะคะ นี่ถ่ายให้ดู อันนี้ค่ะ ห้องการเป็นห้องแรกเลย ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะคะ คนไทยมาพัก นี่นะคะ อย่างที่บอก คือที่นี่แบบว่า สร้างด้วยไม้ ไม่ว่าจะเป็นบันไดทางเดิน ผนัง ภายในห้องนี้เดินไม่มียวบไม่มียาบเลยนะ ดูสิ บรรยากาศดีมาก ที่นี่จะใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ นี่ จากห้องการนะคะ ตรงระเบียงก็มองเห็นคาเฟ่อเมซอนที่อยู่ด้านหน้านะคะ ซูมให้ดูชัดๆ ที่เห็นเดินเนี่ยคนไทยทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ซื้อผ้าถุงกันที่ตลาด night market เมื่อคืนนี้แหละ หญิงพี่หน่อยค่ะ หญิงพี่หน่อยค่ะ สาวสวยประจำทริปของเรา แล้วก็เป็น guest ของ Paisightseeing อะค่ะ
ดีมากค่ะ
โอเคไหมคะพี่
โอเค
พี่จ่ายค่าเสียหายมาเท่าไหร่คะ มาทริปเนี้ย
ค่าทัวร์ 4,800ค่ะ
4,800 แล้วมันคุ้มค่าไหมอะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงด้วย
ใช่ แล้วก็โรงแรมที่นี่ที่พักดี
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมเสียงรถเสียงอะไรมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ ดีมาก แล้วก็เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ตลาดกลางคืนทั้งตอนเช้าอีกใกล้แม่น้ำแบบร้านที่แบบคนต้องมา
อุ้ยขนลุกขนลุกอยากมาแล้วเนี่ยอยากมาแล้วเนี่ย
มาค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาทริปแบบดีๆ แบบเรามีรูปสวยๆ เยอะแยะได้นั่งรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ได้ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ตั้งแต่ออกจากนครหลวงเวียงจันทร์มาวังเวียงแล้วก็มาที่หลวงพระบางนะคะ เราจะเจอธรรมชาติทั้งภูเขาทั้งน้ำตก คือเขียวชอุ่มมากที่นี่ ทรัพยากรธรรมชาติที่นี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ
ดีมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะ move ไปที่ใหม่ละ ตอนนี้นะคะการก็กำลังจะ เตรียมตัวเช็คเอาท์นะคะ ออกจากที่พักที่หลวงพระบางนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาขึ้นไปที่ พระธาตุภูสี ซึ่งตอนแรก เราจะไปตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ทีนี้เราติด ทานข้าวเช้ากันนะคะ เลยต้อง มาเปลี่ยนเสื้อผ้า วันนี้อากาศตอนแรกเข้าใจว่าฝนน่ะจะตก แต่ทีนี้แดดเริ่มมาแล้ว ต้องใส่แขนยาวแล้ว เดี๋ยวผิวจะไหม้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่พระธาตุภูสีกันต่อนะคะ แล้วก็ไปที่พระราชวัง ของที่หลวงพระบางนะคะ เดี๋ยวติดตามได้จาก Paisightseeing กันต่อเลยนะคะ